โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับคลิปนี้ผมก็มากับบอมหมูนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาลุยกันอยู่ในโหมดมัมมี่นะครับก็เนื่องจากมันแจกให้เล่นฟรีหนึ่งวันนะครับใครที่อ่าเห็นคลิปนี้ก็ลองเข้าไปรับดูนะผมไม่แน่ใจว่ามันจะรับทันไหมนะครับก็ลองลองดูแล้วกันเนาะนะครับ ไป ผมเป็นโดนแฟดชิบหาย ชิบหายแล้วไง โอเค ข้างล่างมีครับผม มา ข้างบนมีปะเนี่ย ขึ้นไปเลยเพื่อนเดี๋ยวผมรับตีนให้เอง ต้องระเบิดตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ มาลุยเลยครับทุกคน มัมมี่มาแล้ว มาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วทุกคนแตกครับผมสวยครับ ได้มาหนึ่งคิว หนึ่งเคลวสองตัวตรงนี้มาแต่อีกหนึ่ง ยิงไปเลยครับตรงกลางอ่ะได้แน่นอน อืมได้ไป สวย มีเนี่ย แตกไปครับโห แรงนะครับเนี่ยทำเป็นเล่นนะ โอ้ยเอ้ย ชิบหายแล้วรีบลงดิโดนแบน <laughs> อย่าหาขึ้นมุมนี้นะครับคือถ้าโดนขึ้นไปอย่างเงี้ยก็รีบลงมานะครับไม่งั้นจะมีคนถ่ายคลิปส่งแบนผมไม่ช่วยนะ ไม่ใช่ผมไม่ช่วยผมช่วยไม่ได้นะครับเออ โอเคครับผมตรงกลางยังมีนะครับผมก็สาดต่อ สาดต่อเฮ้ย ยิงไปเลย เอากระสุนหมดแล้วเรียบร้อย โอเคครับผมเดี๋ยวผมหาจังหวะลงไปเก็บกระสุนแล้วกันนะครับ โอ้แล้วตอนนี้คือมัมมี่มันล่อไปสิบวินแล้วอะ <coughs> ต้านให้ต้านให้เพื่อนต้านให้ต้านให้สวย ตอนนี้เราก็ต้านให้เพื่อนไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่าให้มันขึ้นมานะ ต้านไปก่อนต้านไปก่อน สวยเพื่อนจัดไปเลย เดี๋ยวซับให้ครับ สวยครับ รอกระสุนมัน drop นะ ยิงเลยสวย ตายยังวะยังไม่ตายใช่ปะ โอ้แล้วแบบในห้องตอนนี้คือใส่กันยับครับทุกคน <laughs> ไม่รู้มันด่าอะไรกันนะแต่คือมันใส่กันยับเลยตอนนี้นะครับ เมื่อไหร่เสบียงมันจะมาส่งวะ เสบียง ผมรอเสบียงมาส่งนี่เสบียงมาส่งละ โอเคครับเดี๋ยวจะวิ่งขึ้นบนหอนะไปผมขึ้นหอ ถ้าผมขึ้นหอเลย โอ้แล้วคือมีนะครับผม โอเคครับ หน้าแตกกันแหละผมเดี๋ยวผมเล่นหอเลยแล้วกันนะครับ ขึ้นไปดิ <laughs> ไอ้ที่นี่บัง ทำทำไมวะเนี่ย โอเคครับ แต่ตอนนี้มัมมี่มันไม่ค่อยล่าเลยฮะ อาจจะเป็นวินแรกนะครับที่คนชนะนะครับโอเค มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยข้างล่างมาแล้วเว้ย ยิงดักเลย ยิงดัก ยิงดัก สวยเจ็บ โอโดลัส จริงไหมครับเฮ้ยมันไม่มามันไม่มาว่ะ สิบวิสุดท้ายครับทุกคนฮะอาจจะรอดนะวินนี้ชิวๆ ตายยังตายละเฮ้ยมีตัวหนึ่ง อุ้ยโอ้โหเกือบตาย โอเคครับวินนี้รอดครับผม เออถ่ายเปิดคลิปมาคือคนชนะเลยนะ ก่อนหน้านี้ผมแอบเล่นมาสองสามตานี่คือมัมมี่แบบชนะรัวๆยับๆนะครับ ไปเลย ขึ้นนะผมบักบี จุดนี้คือจุดไคลแม็กของเรานะครับ เฮ้ยมันจะปาแฟดมันจะปาแฟดกูหลบก่อนเลย มีคนปาแฟดหรือเปล่าไหนเช็คดิ โอเคไม่มีนะครับข้างบน อย่าลืมที่จะระเบิดหนึ่งตรงกลางนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ มาดิ ยิงเลยครับ เจ็บปะน่ะ ตายไหม มาขึ้นมา ตายไหมตายเถอะโอ้ไม่ตายเหรอ ผมโดนลัดไปแล้วเรียบร้อย ดักครับผม ไม่ได้คิวฮะ โอเคไม่เป็นไรครับ พยายามเล่น safe ไว้แล้วกันนะครับกระสุนอีกเหลืออีกประมาณสิบเอ็ดนัดนะครับก็ ยิงจังหวะดีๆนะครับหาคิวนะ แตก เรียบร้อย กระสุนข้างล่างมีอีกอันหนึ่งนะ หนึ่งผมลงไปเก็บเลยแล้วกัน ไป วิ่งเฮ้ยชิบหายแล้วพี่ช่วยด้วย เอา ขึ้นมาเพื่อนขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วเออโอเคสวยครับได้กระสุนเพิ่มมาละ ตอนตอนนี้มัมมี่มันไม่ค่อยดุเลยนะฮะ <coughs> ไม่ดุแบบไม่ดุจริงๆอะมันไม่ล่าเลยอะ <laughs> เดี๋ยวอาจจะต้องดูท้ายเกมนะครับ นี่ไงได้มาอีกหนึ่งคิวจัดไปขอนัวๆหน่อยเว้ย แต่ผมจะไม่ลงไปล่านะ รอเวลาใกล้หมดกันผมจะลงไปล่านะครับ จัดไปฮะ ตายละ มาแล้วเว้ยมาอีกตัวหนึ่ง ตัวดูดครับ ยิงมาเลยครับตัวนี้น่าจะได้คิวแน่นอน ปึ๊บ ไม่ได้ว่ะทุกคน แตกอะโอเคได้คิวละ สวย โหถ้าลงไปล่ามีตัวดูดอย่างนี้ปลอดภัยไหมเนี่ยกู โอเคครับได้แม่งหนึ่งครับผม กระสุนหมดแล้วครับจังหวะนี้ ตรงไหนมีกล่องกระสุนไหมรอกล่อง supply มาแล้วกันนะครับ สามสิบวิสุดท้ายครับทุกคน กล่องยังไม่มาแล้วเนี่ย ไปแล้วขึ้นหอดีรอเลยอะ โอเคเอ้ย เอ้ยโดด มาปะ เฮ้ยโอ้โหวิ่งมาอย่างไวเลยเฮีย เออให้มันไปเถอะนะฮะถ้ามันจะไวขนาดนี้นะฮะหนึ่งต่อสิบเอ็ดวินนะฮะตอนนี้มัมมี่ ดูทรงเหมือนจะคนมันจะชนะแล้วเมื่อกี้แต่ทำไมมัมมี่มันถึงชนะปะ งง โอเคครับแอบในนี้ก่อนละกันเอาผมเป็นมัมมี่ว่ะ เราก็ไม่ต้องแอบไว้แหละอย่างเงี้ย เอ้ย โอ้โหฟันฟันไม่โดนชิบหายละ โอเคครับต้องแก้ต้องงานแก้ จังหวะนี้ต้องมีงานแก้ปึ๊บปั๊บ โอ้โห ยังไม่ถึงตัวเลยยังไม่ถึงฝันเลยนะฮะ เฮ้ย เออโดนไปดิมึงสวย เต้นแบบหนึ่งเต้นแบบหนึ่ง <laughs> แล้วหัวคือทะลุจัดนะครับคือตัวมันสูงเกินนะฮะ ไม่ใช่อะไรหัวมันทะลุไปแล้วตอนนี้ เลือดเหลือหนึ่งพัน ผมว่าน่าจะได้อยู่ โอ้ยเกือบไม่ถึงเกือบไม่ถึงดีนะทันพอดี เธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างการรู้ใจแตกไปสอง เลือดหนึ่งพันแต่เก็บไปสองอะ เกิดโคตรใกล้มาครับได้เวลาเฉิดฉาย โอ้โหแต่ นี่ไงแหลมหรอแหลมหรอผมรอจังหวะมานานแล้ว โอเคครับ ผมจะตายว่ะทุกคน โอ้โหตายฮะไม่รอดนะ ไปเลยปักบีนี่อย่างเยอะนะครับน่าจะเซตท้ายแล้วแหละปักบีอ่ะ เออนี่ไงโดนละ ผมตามผมดักและผมดักสุด ดักแบบคมๆเฮ้ยเอาไม่โดน เออเรียบร้อยแตก สวย ตัวท้ายอยู่ข้างบนนะครับ ผมจะระเบิดให้มันเด้งลงมานะ ลองดูดิ เออล่วงดิ ล่วงแล้วฮะล่วงแล้ว อยู่ยากแน่นอนนะครับไปเพื่อนเออลุมสกรรม <laughs> เรียบร้อยครับผมสกอร์นี่ห่างชั้นกันมากเลยนะครับมัมมี่คนเนี่ยถ้ามัมมี่ชนะ win นี้ก็อาจจะเป็น win ท้ายนะครับ แต่ถ้าแพ้ก็อาจจะได้ไปต่อนะทุกคน โอเคครับ อยากเล่นหอวะตอนเนี้ยแต่บนหอมันจะมีใครเป็นหรือเปล่านะ มีชัวร์ปะกูว่ามีชัวร์ปลาแฟดอย่างเงี้ย มีนะครับนะมีนะมีนะ ยิงเลย ยิงเลยเอ้ย ไปไหนแล้ววะโอ้โหแม่งเต็มเลยฮะบนหออ่ะ กูจะรอดไหมเนี่ยชีวิตนี้กู อยู่อย่างไรเนี่ย โอเคครับผม เสี่ยวมัมมี่ว่ะชิบหาย เล่นได้ไปไหนข้างบนอะ ไปขึ้นข้างบนแล้วกันนะครับจังหวะนี้ ไปฮึบ ยิงไปเลยครับตรงนี้ มาปะ มาแล้ว มาดิ มันไม่โดดวะ อืม แตก สวย มา ไปไหนละ อุ้ยเด้งมาทางนี้ว้าย ไปเร็วไอ้เหี้ยอย่างเยอะเด้ง reload หนึ่งสองนัดสุดท้าย มาดิฟันแม่งเลยมาดิ โอ้โหเยอะมากอ่ะกูเอาอะไรไปรอดไปเนี่ยนี่ไงโดนไปหนึ่ง สวยกระสุน ปึ๊บอ้อมทางเดิม ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ ตั้งปืน ที่ไหนวะ เฮ้ย มาดิเฮ้ยโอ้โหไม่รอดครับแม่ง พยายามดิ้นสุดๆนะครับเมื่อกี้แต่มันไม่รอดอะทุกคน เพราะไม่ยงนี้แม่งเถื่อนจริงลิงยังร้อง โอเคตัวท้าย ตัวท้ายอยู่ไหนวะหาไม่เจอน่ะ ผู้กากอโจ โจหรือโจหน้าโจนะผู้กำกับหรือเปล่าพอกกเนี่ย โอเคครับ อยู่ไหนวะเชิญหาเลยเพื่อนผมมันฆ่าตายไปแล้วเรียบร้อยโอเคมามีก็ชนะแล้วนะครับ ไม่เคยเล่นอะไรเลย โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบว่าสั้นๆเนาะนะครับถ้าใครชอบเดี๋ยวฝากไลค์แชร์ subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ